โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นขอกราบสวัสดีเช่นเคยและการยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮยนะครับ วันนี้ผมจะมีแกะอันนี้เลย unbox นะครับผม Mini Photobook Maeshika Mukanee นะครับผมสุดเส้นทาง CGM48 นะครับว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็เป็น unbox รีวิวนี่เหมือนกัน Maeshika Mukanee ซี ดี อัลบั้มนะครับผมจะเป็นอย่างไรมาเริ่มกันที่ ซี ดี ก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ว่า ข้างในนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ใครอยากดูชัดๆดูได้แบบ สี่ เค นะครับ แต่เวลาผมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆ อาจจะต้องรอกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากมันยังไม่ render เป็น สี่ เค นะครับ ถ้าลงไวไปก็ขออภัย หน้ากล่องเป็นแบบนี้ครับ Maeshika Mukanee นะครับ มาดูกัน นี่มีรูป เพลงที่ Fortune เป็น center นะครับผม น้องเหมยอยู่ตรงไหนเนี่ย น้องเหมยอยู่นี่ โอ้ น่ารัก ถ่ายบนเขาเรียกว่าด่านฟ้าเมย่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดตามนี้นะครับผม ข้างหลังก็เป็นวิวเชียงใหม่ นะครับ แต่ยังไม่ได้เห็นทิวทัศน์ของเขาเรียกว่าแถวแถวดอยสุเทพตรงนี้เขาตัดไป เป็นเขาเรียกว่าตัวหนังสือสีน้ำเงิน ออกน้ำเงินฟ้าๆนิดๆนะครับผมเป็นเป็นเครื่องหมายแบบไปต่อ <laughs> แบบนี้ ซิงเกิลที่สี่ครับ อัลบั้มที่สี่ซิง สี่ ที เอช ซิงเกิลตรงนี้ CGM48 ภาษาญี่ปุ่นข้างๆเป็นไง Maeshika Mukanee เอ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  CGM48 นี่ข้างหลังครับ สุดเส้นทางภาษาไทยตัวใหญ่มาก รายชื่อเขาเรียกว่าเพลงที่อยู่ใน ซี ดี นะครับผม Maeshika Mukanee นะครับ แบบ master นี่รถไฟสายรุ้งเพลงเพื่อนนะครับ เพลงที่ฟอร์จูนกับแองเจิลร้องนะเพลงเรือเนาะสุดเส้นทางแบบไม่มีเสียงร้องนะครับรถไฟสายรุ้งไม่มีเสียงร้อง เพลงเพื่อนแบบไม่มีเสียงร้องนะมีแต่ดนตรีมาให้เราร้องกัน นี่ serial number มาดูข้างในกันดีกว่า ภายในเป็นยังไงครับโป๊ะออกมา นี่นะครับหน้าปกก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงโอเค นี่ สวยๆ ข้างหลังครับเป็นไงครับ นี่เขาเรียกว่าผู้ผลิต เพลงต้นฉบับใครแปลใครไม่แปลใครอยู่ซิงเกิลนี้อะไรต่างๆเอาไปเปิด นี่ฟอร์จูนอย่างสวยนะครับ ถือไมค์นี่ เท่ปะล่ะถุงมือของเขาด้วยนี่มาดูครับดูรูปกันนี่น้องๆน่ารัก ฟ้าใสพันปิ๊งนะครับผม นี่ไข่ไข่หวานนะครับ แชมพูด้านลักบามิงนะครับอุ้ยต้องเหมยแวบๆนี่นี่นะครับ ฟอร์จูนนะครับผมสิตาคณิงแล้วก็เป็นภาพที่แบบเจ๊ออม น้องพิมพ์นะครับแองเจิลอุ้ยน้องเหมยน่ารักขอโฟกัสหน่อยนะครับโอ้โหสวยๆไปแล้วครับ มุมข้างนะ นะครับ นี่ น่ารัก น่ารัก เจดาครับ ลาตินครับ ด้านหลังเป็นไงครับ ถ่ายมุมเงยนะครับผม นี่ ด่านฟ้าเมย่านะครับผม ข้างหลังเป็นไง เป็นเนื้อเพลงนะครับ โอเย โอเย โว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 นั่นแหละนะครับผม แบบนี้ นะครับ เผื่อใครจะไปหาซื้อกัน หน้าตาแผ่นมีแบบนี้นะผม เนื้อเพลงรถไฟสายรุ้งแล้วก็เพลงเพื่อน สรุปแล้วเพลงนี้ก็มีสาม สามเพลง แล้วก็อีกสามแทร็กที่เป็นตัดเสียงร้องนะครับผม แบบนี้ มีแค่นี้จริงๆ อ่ะ สำหรับตัวกระดาษที่อยู่ภายในนั่นเองนะเพื่อนๆนะครับผม อ่า พับพับพับ อืม นี่ มีอะไรอีก แล้วจริงๆแล้วในนี้จะจะมีเขาเรียกว่าเป็นรูปสุ่มมาด้วยนะครับผม รูปสุ่มมาด้วย โอเค มีอะไรอีก ปึ๊บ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  แผ่นซีดีครับ กดออกมาครับ โอ้โห แน่นมาก อือหือ อ่าฮะ ใหม่จริงๆ maeshika mukanee แวววาววับวับแววนะครับ แล้วก็มีรายชื่อเพลงอยู่ตรงตัวแผ่นนะครับ เห็นไหมตรงนี้ เล็กๆนี่ โฟกัส นี่นะครับ แบบนี้เลย สุดเส้นทาง แบบนี้ เพื่อนเพื่อนอะไรต่างๆ ตามแผ่นนะครับผม แล้วก็แบน ซี ดี ตรงนี้นะครับผม โอเค มีประมาณนี้ ข้างหลัง จริงๆแล้วจะมีรูปสุ่มนะครับผม มีรูปสุ่มอยู่ โอเค เดี๋ยวผมก็เอามาแจกแล้วกันนะครับผม โอ้โห โอ้โห แน่นมากนะครับ มันจะมีรูปสุ่มอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่มีอะไรละ ในส่วนของตรงนี้นะครับ หมดละ ก็เป็นรูปปกที่น้องๆยืนกันอยู่ เย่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 นะครับ นี่ จบกันไปสำหรับ maeshika mukanee ที่เป็นแผ่น ซี ดี นะครับผม ในการเขาเรียกว่า Unbox Review นะครับ ห้า นาทีเสร็จๆ ไปต่อกันเลยสำหรับในส่วนของ photo นะครับ mini photobook นะครับผม อันนี้ก็จะได้รูปภาพที่สวยงามนะครับ มาดูกัน ผมจะเอามาแจกสมาชิกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาจับกัน ยี่สิบ กว่าๆเดือนสิงหานี้จะเจอกันแน่นอนสำหรับการจับแจกนะครับ ซี ดี อัลบั้ม maeshika mukanee กับ mini photobook นะครับ มาเอชิกะ แล้วก็จะมีพวกอย่างอื่นอีกนะครับผม ก็ห้ารางวัลใครจะได้ไปเป็นสมาชิกที่นี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่เขาเรียกว่าสนับสนุนกันมาแล้วกัน อ่ะ มา เขาเรียกว่า Unbox Review Photo Book นะครับ Mini Photo Book maeshika mukanee นะครับผม มีอะไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างครับผม ไป ปึ๊บ เออ เปิดมาครับ เปิดซองมาครับ โป๊ะ มันก็จะมี music นี่ Music Card นะครับ ขูดโค้ดแล้วจะได้เพลงไปฟังนะครับ ผ่านแอปนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ maeshika mukanee ชัดเจน นะจ๊ะนะจ๊ะ รายละเอียดตรงนี้นะครับ ในแอป I am โอเค หนึ่งอัน แล้วจะมีรูปสุ่มหนึ่งแผ่นนะครับผม มาเรามาโฟกัสกันที่ข้างในดีกว่ามีรูปอะไรบ้าง นี่ครับ ตัวสมุดนะครับ ต้องเรียกว่าสมุด ตัวสมุดจะมีอะไรบ้าง นี่รูปน้องๆยืน สวัสดีครับคุณพี่ ยืนยิ้มกัน น้องเหมยผมอยู่ไหนเนี่ย หาน้องเหมย น้องเหมยอยู่นี่ อืม น่ารัก โอเค ปึ๊บ ด้านหลังอะสุดเส้นทางแบบนี้ โอเค ไส้ในออกมาปุ๊บ เป็นอย่างนี้ ว้าวกำลังวิ่งกัน โอ้ย ภาพนี้น่าเอาไปแปะ กำแพง <laughs> โอ้ย น้องเหมย น้องเหมยโดนหิ้วนะครับผม <laughs> สังเกตจากรูปน้องเหมยโดนหิ้วเลยนะเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสดีๆหน่อย เห็นไหม น้องเหมยกำลังโดนหิ้วปีกนะครับ ขาลอยเลย เหมือนน้องพันเลย สไตล์เดียวกัน <laughs> ก็รูปสาวๆ รูปนี้นะครับ ถือว่าเอาไปแปะ เขาเรียกว่าแปะกำแพง เอาไว้ดูได้นะเพื่อนๆ เขาจงใจให้เราทำแบบนั้นแหละ เอาไปแปะ ในสิ่งที่เราแบบอยากจะเห็นหน้าน้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ย รอยยิ้มของน้องๆ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บนด่านฟ้าเมย่ามั้งนะ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ ข้างหลังก็เป็นทิวทัศน์ของเขาเรียกว่า ทิวทัศน์ของเชียงใหม่ที่เป็นดอยสุเทพ เป็นดอยต่างๆ ดอยปุย ดอยอะไรก็อยู่ข้างหลังนั่นแหละนะครับ ภูเขาล้อมรอบเมืองที่แสนอบอุ่นนะครับ อากาศเย็นชื้นแบบนี้ โอเค มีอะไรอีกไหม ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผม โอเค ในส่วนของปกมันนะครับผม ต่อไปข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในเป็น นี่ สวยๆฮะ รูปสวยนะครับ ผมว่าเอาจริงๆเลยซื้อเป็น mini photobook คุ้มกว่าซื้อเป็นซีดีนะ เพราะว่าการลงทุนในการใช้ ภาพมันเยอะกว่านะครับผม นี่น้องเหมยอยู่ข้างหลังนี่น่ารัก นี่ไม่ไม่ไม่โฟกัสโฟกัสไอ้ยะโฟกัสโฟกัสอีกโฟกัสอีกโฟกัสอีกไอ้ยะอีกอีกอีกได้แค่นี้ ชัดชัดสุดแล้วใช่ไหมโอเค โอเค น่ารักนะครับ แบบนี้ นี่ฟอร์จูนอะไรต่างๆน่ารักสวยงามนะครับผม กระดาษดีครับ อย่างที่ผมเคยบอก mini photobook นี่ใช้กระดาษที่โอเคเลยนะครับผม นี่วิวเชียงใหม่ข้างหลังเรานะครับ ข้างหลัง สีดำมีอะไร ก็ ผู้ผลิตนะครับ อะไรต่างๆ เกี่ยวข้องกับซิงเกิลนี้ อัลบั้มนี้นั่นเอง เปิดครับ เจอสีดำ maeshika mukanee CGM forty-eight ปึ๊บปึ๊บ มีอะไรอีก เปิดไป โอ้โห รูปด่านฟ้าเมย่านี่เอง รูปนี้ ไกลไปนิดนึงนะน้องเหมยอยู่นี่เลยนะครับ แอบโฟกัสน้องเหมยกันโอ้ กดใครมา โอเค หน้าบึ้งเชียวกดใครมา <laughs> นะครับ ให้ดูรูปกันนะครับผม สาวๆเดินกันนี่ โฟกัสโฟกัสหน่อย โอเค ไปต่อครับผมหน้าต่อไป ป๊าบ ก็เป็น เขาเรียกเนื้อเพลงนะครับ แค่มองมุ่งไปข้างหน้านั้นเพื่อว่าอะไรนะเพื่อระบายความปวดร้าวใจ <laughs> โอเค สุดเส้นทางนะครับผม แล้วก็เป็นเพลงรถไฟสายรุ้ง นะครับเนื้อเพลง โอเค โอ้โหภาพเดียวแต่ละคนนะเท่ๆไปแล้ว คนละหน้าว่างั้นเถอะลาตินครับผม ลาตินน้องลาตินนี่เท่ปะ เป็นไงครับเพื่อนๆนะ แบบนี้ ยืนสวยๆนะครับผม น้องลาตินนะครับผมไปครับโอ้โหน้องพิมพ์น่ารักมากนะครับผมสาวผมดำผสมแดง นี่นะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ใครรักน้องๆนี่ต้องมาตัดภาพแล้วเอาไปแปะข้างนอกนะครับผม <laughs> คุ้มคุ้ม นี่มามิงชี้ ชี้มาที่กล้องนะครับผม เจออมมาเจออมสวยๆครับเหมือนเจ้าหญิง เหมือนสาวในเทพนิยายเจออมนะครับผม ไปต่อครับเพื่อนๆนะไปต่อมีใครต่อไปเนี่ยอุ้ยน้องเหมยน่ารักรูปนี้เอ๊ะรูปนี้เหมือนเคยเห็นใน photo set หรือเปล่า นะครับน่ารัก ภาพใหญ่น่ารักยิ้มยิ้มยิ้ม แม่ ตัดเอามาวางดีกว่าไหมเนี่ยเฮ้ยเจดามุมเสยครับน่ารัก ห้าบาทห้าห้าบาท เจดาห้าบาท โฟกัสไป นะครับผมอ่าไปต่อฮะ ปึ๊บ เพลงเพื่อน แล้วก็มีรูปไข่หวานด้วยภาพนี้สวยนะสาวพิโลกนะครับ โอเค น่ารักภาพนี้สวยนะ ภาพนี้สวยมากใครชอบไข่หวานนี่ต้องแบบเขาเรียกว่าตัดตัดหน้ากระดาษหน้านี้เอาไปแปะกันได้เลยนะ โหแชมพูน่ารักนะครับ เอาแล้วใครที่ชอบเขาเรียกว่าไข่หวานกับแชมพูต้องเลือกเอาแล้วว่าจะเอาหน้าไหนนะ <laughs> น่ารัก แชมพูชี้มาที่กล้อง น่ารักครับผม ใครอยากดูชัดๆดูได้แบบ สี่ เค นะครับผมปล่อยคลิปเป็น สี่ เค รอสักนิดนึงครับเพื่อนๆตอนที่ผมแบบลงใหม่ๆมันยังไม่เป็น สี่ เค แน่นอนประมาณ สักสี่ชั่วโมงน่าจะ render มาเป็น สี่ เค ที่หลังนะผม ใครอยากดูรีวิวแบบชัดๆก็รอกันก่อนเนาะใจเย็น เพราะว่าคลิป YouTube มันยังต้อง render กันก่อนนะครับยังไม่อัพเป็น สี่ เค ให้ โอ้โหสิตานี้สุดยอดจริงๆเหมือนหลุดมาจากแอนิเมชันการ์ตูนน่ารักมาก เสียงไซเรนมาเลยครับผมน้องพันธุ์น่ารักอ่า twintail มัด ลูกชิ้นด้วยนะผม ทรงลูกชิ้นเขาอะ น่ารักสาวเหนือนะผม ไปต่อ ปิ๊งครับปิ๊งปิ๊งนี่ก็น่ารักดีใส่แว่นสาวแว่น โฟกัสครับผม น่ารักน่ารัก ทำหน้ากดใครมา แบบนี้ สวยครับสวย ฟ้าใสเป็นสาวแล้วได้ข่าวว่าช่วงนี้มี damage แรงนะครับผม น่ารัก โอเค ไปต่อฮะ โอ้โหคันนิ้งสุดยอดนะสาวไทยไฟแรงสูง โอเคน่ารัก สุดยอดจริงๆเชียวอ่ะ น่ารักมากครับผม สาวไทย มาที่แองเจิลแองเจิลในตัวจริงขาวขาวน่ารัก นะครับคุณหนูแองเจิล เรือพี่ฟอร์นั่นเอง ไป ฟอร์จูนขวัญใจน้องโยนะครับผม น่ารักเท่คม น้องโยบอกสวยเวอร์เป๊ะปัง เท่นะครับนี่แอค มีสามแอคในสองหน้านี้นะครับ น้องโยถูกใจกับ หน้าตรงนี้นะครับผมแน่นอนนะ เท่มากครับผม อ่า น้องโยอยากได้น้องโยน้องโยต้องไปซื้อนะครับผม photo set mini photobook โอเคอ่าหมดแล้วเพื่อน ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับทั้งสองอย่าง ซี ดี นะครับอัลบั้ม maeshika mukaneeสุดเส้นทางกับ mini photobook maeshika mukaneeนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันเนาะตามพ่อค้าหรือว่า pre-order ใบอะไรกันต่างๆกับ Official ที่ Shopee แล้วกันเนาะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมน่ารักมาก